สวัสดีนะคะ วันนี้เปิ้ลจะพาทุกคนมาดูแปลงบีทรูทค่ะ บีทรูทนะคะ เป็นพืชหัวนะคะ อย่างที่เราพาไปดูแปลงเมื่อกี้นะคะ น้องเขาจะอยู่ในหัว ใช้เวลาปลูกถึง สาม เดือนนะคะ แล้วส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ปัญหาของบีทรูทก็คือเรื่องของหญ้าค่ะ ถ้าเห็นเนี่ย มาดูใกล้ๆอีกทีนึงนะคะ ลองดูใกล้ๆว่าบีทรูทเนี่ยจะมีหญ้าขึ้นเต็มเลย แล้วต้องใช้คนนะคะ มาถอนหญ้าแล้วเขาก็จะกินปุ๋ยในดินเนี่ยสูงพอสมควร ต้องใช้เวลาถึง สาม เดือนในการปลูกนะคะ ช่วยลดความดันค่ะ แล้วก็ช่วยลดความเสื่อมของเซลล์ของเราได้ ในขณะเดียวกันเนี่ย น้องบีทรูทเนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระ เยอะด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ย ใครที่เป็นความดันหรือว่าใครที่อยากจะฟื้นฟูร่างกายนะคะ ควรทานน้องบีทรูทค่ะ ใครที่เอาน้องบีทรูทไปคั้นน้ำผสมในน้ำผลไม้หรือน้ำผักนะคะ จะช่วยในเรื่องของการระบายค่ะ และ สามารถเอาน้องบีทรูทเนี่ยไปใส่ในสลัดสดก็ได้ หรือเอาไปทำน้ำสลัดก็ได้นะคะ หรือเอาไปใส่เป็นผัดก็ได้ค่ะ ดังนั้นเนี่ยบีทรูทสามารถกินได้เป็นทั้งเครื่องดื่ม เป็นทั้งอาหารนะคะ ลองไปทานดูค่ะ เพราะว่าจริงๆบีทรูทมีประโยชน์กว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยค่ะ